สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับลิซ่าจาก BLACKPINK นะครับในตอนนี้เนี่ยมีประเด็นเกิดขึ้นใน Twitter นะครับซึ่งก็มีการเกี่ยวข้องกันกับดาราชื่อดังของประเทศไทยเลยนั่นก็คือพี่มาริโอนั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยมีแฮชแท็กใน Twitter เกิดขึ้นมานะครับกับแฮชแท็กที่มีชื่อว่ามาริโอนั่นเองนะครับในตอนนี้เองนะครับเทรนด์ Twitter แฮชแท็กมาริโอนี้ก็มีเทรนด์ Twitter จำนวนกว่า เจ็ดหมื่น กว่าทวิตแล้วนะครับที่ออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้จัดการจากพี่มาริโอนะครับซึ่งเรื่องราวนี้นะครับก็เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้จากคลิปของคุณมาริโอนะครับที่ออกมาพูดกันกับผู้จัดการส่วนตัวนั่นเองว่าได้มีการทักไปหาลิซ่านะครับใน ดี เอ็ม ของ Instagram ส่วนตัวของลิซ่านั่นเองแต่ว่าไม่ได้มีการตอบกลับมาจากลิซ่านะครับดังนั้นเนี่ยมาริโอกับผู้จัดการก็เลยมีการคุยกันเล่นๆในคลิปวิดีโอนะครับว่าอาจจะถูกลิซ่าบล็อกไปแล้วหรือเปล่าซึ่งก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนนั้นเนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ยก็มีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งนะครับออกมาพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยก็ต่อว่าลิซ่านะครับว่าทำไมถึงบล็อกทั้งๆที่เขาเนี่ยจะชวนมาออกรายการ YouTube จะชวนมาออกช่อง YouTube หลายๆคนเลยนะครับที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเนี่ยก็ต่อว่าลิซ่ากันไปต่างๆนานาต่อว่าลิซ่ากันสารพัดเลยนะครับก็มีหลายประโยคเช่นกันนะครับที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยมีทั้งดึงเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนก็บอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นคนไทยแล้วในตอนนี้เขาไม่ได้สนใจประเทศไทยบางคนก็บอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยเติบโตแล้วก็โด่งดังที่เกาหลีตอนนี้เขาโด่งดังไปทั่วโลกแล้วเขาจะมาสนใจอะไรกับดาราไทยนะครับและก็ยังมีคำพูดอีกมากมายเลยนะครับที่ต่อว่าลิซ่าทำให้แฟนคลับของลิซ่านั้นเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะครับแล้วก็ออกมาปกป้องศิลปินที่ตัวเองรักนั่นเองในตอนนี้นะครับทางมาริโอเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ออกมาอัดคลิปวิดีโอขอโทษแฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยคุณมาริโอหรือว่าพี่มาริโอนะครับก็อธิบายในคลิปวิดีโอความยาวประมาณ สามสิบห้า วินาทีว่าขอโทษหลายๆคนขอโทษแฟนคลับของลิซ่านะครับที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดโดยพี่มาริโอนะครับก็ได้บอกต่อเอาไว้ว่าในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยเป็นการแซวกันเล่นๆระหว่างพี่มาริโอแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าคุณโชนั่นเองความจริงแล้วนะครับลิซ่าเนี่ยไม่ได้บล็อกผู้จัดการส่วนตัวของมาริโอไว้แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยขณะที่ทำงานหรือว่าถ่ายทำคลิปวิดีโอนั้นกันอยู่สถานที่ที่อยู่ในตอนนั้นไม่ได้มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณมือถือนะครับทำให้ไม่มีการตอบกลับมาหรือว่าไม่สามารถเห็นอะไรหลังจากที่ส่งข้อความไปได้มาริโอเนี่ยก็เลยแซวผู้จัดการไปเล่นๆในคลิปวิดีโอนะครับว่าหรือลิซ่าเนี่ยบล็อกไปแล้วหรือเปล่าเขาไม่อยากคุยหรือเปล่าและพี่มาริโอเนี่ยก็ยังได้มีการขอโทษแฟนคลับอีกครั้งนะครับที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นที่ทำให้เข้าใจผิดแล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่คลิปวิดีโอที่ออกมาขอโทษเท่านั้นนะครับในคอมเมนต์ของทางช่องเนี่ยก็ได้มีการแปะคอมเมนต์ไว้เช่นกันโดยพี่มาริโอเนี่ยก็ได้เขียนคอมเมนต์เอาไว้ว่าก่อนเรื่องจะเลยเถิดตอนนั้นในห้องแต่งตัวมันอับสัญญาณพี่เปิดเข้าไปดู ไอ จี น้องไม่ได้เลยโดนโอ้แซวแค่นั้นค่ะ ขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดนะ ตอนนี้เปิดดูได้ปกติจ้า นี่น่าจะเป็นข้อความจากผู้จัดการส่วนตัวของพี่มาริโอนะครับที่ออกมาคอมเมนต์แจ้งข่าวกับทุกคนก่อนที่เรื่องเนี่ยจะเข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าในตอนนี้เองนะครับถึงแม้ว่าจะมีการออกมาแจ้งแล้วว่าข่าวที่บอกมานั้น หรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องเข้าใจผิดเป็นเรื่องที่แซวกันขำๆเท่านั้น แต่ว่าแฟนคลับของลิซ่าเองนะครับกลับรู้สึกว่ามันไม่สมควรเลย ถ้าหากว่าจะออกมาพูดอะไรแบบนี้ผ่านสื่อทั้งๆที่มีคนติดตามมากมาย แต่ตอนนี้ลิซ่าถูกต่อว่ากันไปมากมายแล้ว มีทั้งด่าแบบว่าไม่ลืมหูลืมตา นำเอาเรื่องราวอื่นๆเนี่ยมาประกอบกับเรื่องนี้แล้วก็ต่อว่าลิซ่าโจมตีลิซ่ากันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนคลับอีกบางส่วนนะครับที่รู้สึกว่าคลิปวิดีโอที่มาริโอออกมาขอโทษนั้น มีแต่การขอโทษไปยังแฟนคลับของลิซ่า ความจริงแล้วแฟนๆเนี่ยไม่ต้องการคำขอโทษเลย เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจผิด ทุกคนต่างรับรู้เหตุผลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าอยากให้คลิปวิดีโอนั้นมาริโอออกมาขอโทษลิซ่ามากกว่า เพราะว่าในตอนนี้คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแล้วก็รุนแรงมากๆเนี่ยคือลิซ่านะครับที่ถูกต่อว่าแบบว่าไม่ลืมหูลืมตา มีคำต่อว่ามีคำหยาบคายมากมายรวมไปถึงคำต่อว่าที่รุนแรงมากๆ โจมตีเพ่งเล็งไปที่ลิซ่าคนเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าในตอนนี้นะครับเรื่องราวนี้ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ใน Twitter นะครับและเทรนด์ Twitter เนี่ยก็ค่อยๆ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยสำหรับใครเนี่ยที่อยากติดตามข่าวนี้ต่อนะครับสามารถเข้าไปดูได้ติดตามได้เลยที่ แฮชแท็ก มาริโอ้ ใน Twitter นะครับรวมไปถึงใครที่เป็นแฟนคลับของลิซ่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้บ้าง คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับรวมไปถึงแฟนคลับของพี่มาริโอด้วยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกัน ในตอนนี้เองนะครับทางพี่มาริโอเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับก็ออกมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจถึงเหตุผล แล้วก็ออกมาขอโทษแฟนคลับแล้ว แต่เพียงแค่ว่าแฟนคลับของลิซ่านั้นอยากให้มีการขอโทษไปยังลิซ่าโดยตรงเท่านั้น และก็อยากให้เรื่องนี้จบลงนะครับไม่อยากให้ลิซ่าเนี่ยถูกต่อว่าทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ยังไงก็มาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ